มันว่ามันอุ่ม มันอยู่เลย มันอยู่ สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูหกสองกับฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดเก้าห้านะครับ กับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์นะครับปะทะกันนะครับ ตัวนี้ฟอร์ดยักษ์ใหญ่ลงผานสามครับ อ่า งัดต่อยูคาครับ ยูคาสามปีครับ มาแล้วครับ ถ้าเจ้าแมคโครก็เสียเวลานะครับ เสียเวลาสกิดนะครับ มันต้องเจอผานสามครับ อันนี้ก็ต้องบอกให้ดูนะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคนแบบบางทีคนทำไร่ครับ ที่จะเจอมาก็เป็นน่าจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ บางทีคุณทำอะไรก็ต้องเห็นใจรถที่เขามาเก็บมาเกี่ยวด้วยครับ โอ้โห ตอที่เจอมานะครับ ตอยาง ตอยูคา ตอลำไยครับ หยอดเป็นแนวเป็นแถวอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้โละตอโละอะไรออกครับ หยอดตัวตีบตัวเดียนพี่น้องเลย คราวนี้รถเกี่ยวครับ ใบแท็กมันก็ขึ้นเหยียบครับ แท็กเหยียบแท็กก็หัก มันก็จะมีปัญหาครับ เออ เอาเกี่ยวบอลหลอนเนี่ยใบแท็กหักเนี่ยสู่หักเนี่ยสู่ขาดเนี่ยจังสิ นี่ก็คือว่าเราเอาจริงครับ อันนี้แปลงของเราเองนะครับ จ้างครับ จ้างเขาไม่เฮ็ดครับ อือหือ แล้วท่านประธานสภาก็ไม่ได้ถอดใบดันนะครับ จัดให้เลยครับเนี่ย ขั้นหนึ่งไถขั้นหนึ่งโละนะครับ อีบ อึ๊ะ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 นั่นเห็นบ่ แต่คนยางกันยังมึนเลย ขั้นหนึ่งแปรนะครับ ดูสภาพต่อครับ นี่เห็นไหมครับ เล่นกับมันมั่วไม่ได้นะครับ ผานแตกตอรุดไปเลยเด็ก <laughs> เหยียบดิล่ะเหยียบ เหยียบ เหยียบมันแห้งเหรอ เหยียบมันแห้ง <laughs> คือว่าหลุดออก เหยียบมันแห้งเหรอเนาะมันก็บ่หลุดเลยนี่
ก็อยู่ดีแล้วเนี่ยเนาะ
เออมันอยู่อ่ะ
อยู่มันก็ไทยไปเลย
มันมันท่วนเนี่ย
นั่นหรอ
เออพอท่วนออกมันฟุย นี่แหละมันอยู่เลยนี่ มัน
ที่จริง
พอนิดหน่อยเนี่ย
ออกบ่
ขึ้นเพื่อหรอ
ขึ้นมาแล้วนี่แต่มัน
แต่มันมันมันมาอยู่เลย
ที่จริงมันต้องบ่ต้องบ่ไถเลยต้องเอาดินเก่าให้รถฟอร์ดดูดออกเลยนะ ดินมันฟูซ้ำรถล้อมันฟรีไหม มันต้องมันยืนดินแน่นนะ
ต้องกินแน่น
ควรฟังบุดียังบ่เนี่ย
บ่ดี
พอดีดอก
มันมึน
มันเงินเลย
ว่าแต่สิซอยให้รถไถไงมัน
บ่
เอาบ่แม่นตัวนี้
แทนที่ดินมันจะต้องยืนดินแข็งเลยนะมันยังแห้งหลาย
เขาตื่นตรงนี้เนาะ
อืม
เขาตื่น
อันนี้มันซ้ำมันสะกิดซื่อๆเนาะ ไอ้แล่นตัวเปล่ามันก็ฟรีแล้ว แปดห้าพี่ชายผมก็ล่วงครับ อ่ารถสิบสิบสิบสองสิบสามปีครับ ตายแล้วคันนั้น ซ่อมครับซ่อม นี่ก็เจอผันสามครับ คนใช้ฟอร์ดเขาจะชอบฟอร์ดครับ มันแรงแล้วก็มันทนกว่าครับอ่าการซ่อมบำรุงมันไม่จุกจิก มันก็คือสไตล์ของเขาครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันเป็นเอาไปมามันไถยากเลยครับไถไม่ได้ มันเหมือนรถเล็กวางยาไว้แล้วครับรถเล็กวางยาก็คือไถให้เนี่ยเห็นไหม แทนที่มันจะได้ยืนดินในที่แข็งครับยืนที่แข็งที่ตอแข็งเนี่ยมันไม่ได้ จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ที่ที่ซื้อนะครับตรงนี้ที่ที่ซื้อ จักซื้อจักจำดอกเบื้องแล้วก็กระเทินครับ แล้วก็มีปัญหา <laughs> ที่นี่ ห้าไร่ ห้าไร่สองงาน ที่ห้าไร่สองงานนะครับ อ่า ตอนมาเกี่ยว ตอนผมมาเกี่ยว จ่ายสี่ไร่ครับให้สี่ไร่ ให้สี่ไร่แล้วก็ วันนั้นก็ เจ้าคิดเบิ่งเฮาเก็บหาอะไรอ่ะ ได้เอาเงินไปคืนเขาน่ะทั้งทั้งที่แบบรู้อยู่แก่ใจครับว่าที่มันกี่ไร่อย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ แล้วเกี่ยวไร่ละหกร้อยเงี้ยไร่ละหกร้อย ไร่ละหกร้อยหายไปเท่าไหร่ครับ หายไป หกร้อยสี่ร้อยสี่ สี่สี่ เออสี่หกยี่สิบสี่ แทนที่จะได้สามพัน ห้าหกสามสิบน่าจะได้ห้าพัน สามพันกว่า กับต้องเอาเงินไปคืนเขาสองงานก็ไม่ได้ครับหายไปหนึ่งไร่หายไปหนึ่งไร่สองงานครับ เนี่ยแต่ตอนขายบอกเต็มนะครับเนี่ย ห้าไร่สองงานเต็มๆนะนี่ มันก็จะประมาณนี้ครับ เคยพอว่าพี่น้องเป็นคือกันบ่บ้านเจ้า เนี่ยคอยบอกสี่แล้วคนสร้างข่อยอีหลี <laughs> ต้องมามีรถเองครับต้องมารับจ้างเอ่อสมมุติว่าหายไป หกร้อยหกร้อยสองงานก็เป็น เท่าไหร่ครับ สองงานก็เป็นสามร้อย เงินหายไปเก้าร้อยครับเก้าร้อย เท่ากับคุณเกี่ยวไร่เท่าไหร่ครับ เท่ากับเกี่ยวไร่ละไม่กี่ร้อยเองบ่สี่ร้อยห้าร้อยหนึ่งบ่แม่นบ่ นี่นี่คือเรื่องจริงครับ ยามขายอยากได้หลายหลาย ยามไถนี่อยากได้ถึกๆยามเกี่ยวก็อยากได้ถึกๆไม่อยากให้ที่เจ้าของหลายดอก กับลงเอาเด้อครับลงเอา ลงโฉนดลงหยังเอานี่หลายครับ ลงเอา ไฟแรงไฟหยังเนี่ย ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สิ ไม่รู้ปลูกมันจะไหวหรือเปล่าครับเหมือนดินมันจะแห้งไปนะ เนี่ยคันเร่งมาแซะไม่ดีครับ ผานจะไปหมดอ่ะ แล้วมันจะเกาะรวนไปหมดครับอ่าคันเร่งต้องแปร ถ้าจะให้ดีต้องแปรแปรรอยรถใหญ่เลยครับ ไม่ไม่ควรมาไถก่อนนะครับอ่าเหมือนรถไถผ่านสามนะครับ ไปบางคนบอกว่า เอ่อ จ้างผ่านสามเลย มันยังประหยัดเงิน ถ้าทำอย่างนั้นน่ะรถไถได้เปรียบนะครับ เพราะว่ารถไถไม่เปลืองน้ำมันแล้วก็มันไม่ต้องลงลึกเท่าไหร่ แต่ถ้าเปิดผานเจ็ดแล้วตามด้วยผานสามน่ะ มันจะได้ลึกกว่าแล้วก็รถไถจะไถยากกว่าแล้วจะลงลึกกว่าแต่บางคนคิดง่ายๆคือว่า บางคนก็มาง่ายครับไปล่มต่อไปล่มต่ออ้อยเอาผานสามไปลงทำอย่าหาทำนะครับ มันเป็นก้อนซัมโลมันนี่ก้อนมันใหญ่มันตีไม่แตก ทำยากครับนี่ก็ เป็นเรื่องเล่าสู่ฟังครับ บางคนอยากประหยัดครับแต่คิดผิดครับ อย่างนั้นรถไถได้เปรียบครับถ้ายัง อ่าในนาไปลงผานสามแล้วก็จะจะแปรปลูกอ้อยเลยอย่างนั้นรถไถได้เปรียบครับ ถ้าอยากลึกก็ต้องแปรกันครับแปรแล้วก็สามแล้วก็แปรอีกรอบ แบบนั้นน่ะ ดีลึกกว่า แล้วก็ ถึงเปิดหน้าดินได้ลึกกว่าเนาะ อันนี้ก็เราสู้ฟังครับ